สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัว เราคือเพื่อนกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ น้องเนื้ออร่อย นี่เพิ่งคลอดเมื่อวานเลยนะครับ ชาโลเล่ แข็งแรงมาก กินนมเก่งมาก ดูพลังน้ำนมแม่นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆลูกกินนมเองอะไรเองครับคลอดเองด้วยนะครับผมคลอดง่ายมากเลย ผมไม่ได้อยู่นะเพราะว่าผมออกไปถ่ายคลิปนะครับ ที่สวนในอำเภอลำดวนครับ
มีส่วนประกอบที่เป็น อาหารที่เขาเรียกว่าเป็น อินทรีย์วัตถุดิบอินทรีย์ตามธรรมชาติ
ครับ
ไม่มีสารเร่งเนื้อแดงไม่มียูเรียเป็นส่วนประกอบของอาหารครับ
ครับผม
ในนี้ก็จะมีพืชตระกูลถั่ว ได้แก่ถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วแก่ถั่วแดงถั่วดำครับแล้วก็จะมีทานตะวันมีงา มีข้าวโพดนะครับแล้วก็มีข้าวฟ่างแดงข้าวฟ่างขาว
ครับผม
แล้วก็มีมิลเลตนะครับแล้วมีกากปาล์ม
อืม
นะครับแล้วก็จะมี พวกเกลือไนเตรตซึ่งเป็นเกลือที่หาได้ในภาคอีสานเราซึ่งเขาเรียกว่าเกลือสินเธาว์เนาะ
ครับผม
แล้วก็จะมีพวกแร่ธาตุอาหารสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุที่เข้าขายตามท้องตลาดหรือว่าแร่ธาตุที่เราจะพอที่จะหาได้มาเป็นส่วนประกอบซึ่งรวมทั้งหมด สุกี้เลยก็คือ17 อย่าง
17 อย่างนะครับผม
17 อย่าง
บอกทุกอย่างนะครับผม
17 อย่าง
คุณครูนะครับไม่มีกั๊กจริงๆไม่มีกั๊กเลยต้องบอกอย่างนี้แต่อาหารสวยมาก
ครับ
สำหรับในคลิปนี้ผมว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังนะครับ ตัวนี้ผมเคยนับวันกำหนดคลอดของเขาแล้วนะครับคือเป๊ะเลยนะครับผม30วันที่1คือวัวเขาจะท้องอยู่ที่283วันถึง287วันครับไม่เกินนี้แน่นอนครับ เวลาเรานับวันเนาะไม่ควรที่จะนับแบบเป็นเดือนกลมๆอย่างเช่น9เดือนเรารู้แล้วว่า9เดือนแล้วยังไงต่อครับ คือวันมันไม่เป๊ะไง เรานับจากวันผสมไปเลยนะครับ ให้ครบ283วันตีไว้แค่นี้ก่อน มันจะเลทไม่เกิน287วันแถวนี้ไม่เกินนี้แน่นอนครับ ถ้าเรานับวันแบบนี้ได้แบบเป๊ะๆเราก็จะรู้ได้เลยว่า เขาจะคลอดวันไหนส่วนสัญญาณเวลาเขาจะคลอดนะครับผมประมาณ4ชั่วโมงคลอดแน่นอนก็คือหัวนมนะครับหัวนมจะตึงทั้งหมด วันนั้นเลยครับผม คลอดแน่นอน นี่ครับกินนมเก่งมาก หลังจากที่เขาคลอดเสร็จครับ ผมก็ได้ทำการฉีดยา บำรุงให้กับตัวแม่เขานะครับแล้วก็ฉีดยาแก้อักเสบด้วยครับคือเพนไดสเต็ปนะครับผมตามนี้เลยส่วนขนาดที่ผมฉีดผมไม่ขอแจ้งนะครับเพราะว่าวัวแต่ละตัวน้ำหนักไม่เท่ากันควรอ่านฉลากก่อนใช้ยาทุกครั้งนะครับผมเวลาเราฉีดยาตัวเองครับคือเกษตรกรนะครับผมควรที่จะรู้จักฉีดยาอย่างน้อยก็ถ่ายพยาธิบำรุงครับผม อย่าปล่อยให้วัวมันโทรมเกินไปอย่าปล่อยให้วัวมันช้ำเกินไปนะครับแล้วค่อยฉีดครับกรรมก็คือการกระทำนะครับอย่างเช่นว่า เราละเลยวัวของเรานะครับไม่ดูแลเขาเลยไม่มีการบำรุงเขาเลย วัวก็ไม่มีลูกนะครับผมผลจากที่เราละเลยเนาะวัวไม่มีลูกสักทีนะครับ ส่วนตัวนี้แม่วัวตัวนี้ ผมซื้อมาจากพี่ช้าง ถ้า FC ที่ได้รับชมก็น่าจะจำได้แหละนี่ครับตัวนี้ นะ มาอยู่กับผมก็ เวลาผ่านไปเร็วมากครับ เอามาผมผสมแค่ทีเดียวติดเลย ดูเอา เรียบร้อยดี มีลูกแล้ว ส่วนลูกเขาอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นนอนอยู่นู่น หลังจากที่เขาคลอดเสร็จเนาะ ผมก็ได้ทำการพ่นยานะ เดี๋ยวผมจะให้ดูยานะไม่ได้มาขายยานะครับเดี๋ยวจะให้ดู ย้ำว่าไม่ได้มาขายยานะครับ นี่ครับแต่ผมใช้จริงผมซื้อมาจากลำดวน ดูเอา อันนี้จะเป็นยาพ่นคอกนะครับ ยาฆ่าเชื้อ ถ้า FC ที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็จะรู้ว่าวัวผม เป็นปากเท้าเปื่อย เป็นปากเท้าเปื่อยกับเขาด้วยแต่ก็ไม่รุนแรง หายแล้ว นี่ครับ หลังจากลูกวัวคลอดเสร็จผมก็พ่นตัวนี้เลย พ่นยาฆ่าเชื้อในคอก และก็จะมีตัวนี้ด้วยอันนี้จะเป็นไซพาร์ทครับตัวนี้ พ่นใส่ตัววัวได้เลยนะครับไซพาร์ทตัวนี้ ใช้ดีนะนี่ครับผม จะออกฤทธิ์สำหรับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ ขนาดก็ไม่ขอบอกนะครับถ้า FC คนไหนที่ไปซื้อตามร้านก็ ลองดูเอา ว่าควรใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ตามนี้สิ่งที่อยากจะเล่าต่อจากนี้นะครับ ก็คือปัญหาของแม่วัวตัวนี้แหละ เรียกว่าปัญหารกค้างครับผมต้องขออภัยไม่สามารถขึ้นภาพให้ดูได้นะครับคือรกของเขานะครับออกมาแล้ว ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนครับผมช่วงประมาณสัก ทุ่มกว่าๆนะครับจนถึงเช้านะครับผมออกมาจนถึงนี่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ตกสักทีนะครับ ถ้าเป็นความคิดของชาวบ้านเนาะเขาก็จะบอกว่าให้ดึงออกมาได้เลย คือมันออกมาแล้วแหละมันออกมายาวแล้วแต่ว่ามันไม่หลุดสักทีนะครับผมแนะนำว่าอย่าไปทำนะครับเพราะว่า มันอันตรายมากและสามารถเสียวัวได้เลยหรือว่าเกษตรกรบางคนเป็นชาวบ้านเลยนะล้วงแล้วดึงออกมาอันนี้ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่ วัวสามารถติดเชื้อได้เลยนะครับผม วัวเสียชีวิตหลังจากที่เราแบบทำแบบนั้นอะเยอะมากเลยนะครับมันเป็นเคสหนักแล้วผมก็เลยโทรหาคุณหมอนะครับคุณหมอก็มาทำการล้วงและดึงให้นะครับผม เขาเรียกว่ารกค้างนั่นแหละถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับอย่างเช่นว่ารกค้างหรือว่าออกมาบ้างแล้วแต่ก็ไม่หล่นสักทีนะครับ ควรที่จะโทรหาคุณหมอนะครับผมให้คุณหมอมาดึงให้หรือว่ามาเหน็บยาให้บางคนนี่โอ้โหอยากกินน้องวัวแบบจัดๆเลยนะครับรอไม่ได้ ดึงเลยโหอันนั้นคือน่ากลัวมากอย่าไปทำนะครับเสียวัวขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับดึงรกวัวเสร็จนะครับผมก็ควรฉีดยาแก้อักเสบนะครับผมแล้วก็ยาบำรุงด้วยนะครับผม แต่ตัวนี้ผมฉีดไว้ก่อนแล้วนะครับ ผมฉีดไว้ก่อนแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าไม่ต้องฉีด ประมาณ3วันแล้วค่อยฉีดอีกทีหนึ่งตามนั้นนะครับ เลี้ยงวัวอย่าไปละเลยเขานะครับนี่ครับ ดู น่ารักไหมครับผม ส่วนเรื่องสะดือนะครับ เนี่ยผมจะคุยถึงเรื่องสะดือตรงนี้ ถ้าสะดือมันออกมายาวแบบเฟี้ยวเลย คือโดยธรรมชาติของวัวนะครับ เขาก็จะเลียเขาก็จะกัดอยู่แล้วเนาะที่แม่ของเขาทำอ่ะ ถ้าวัวบางตัวนะ อาจจะเป็นเพราะแม่เขาแบบรักลูกเกินอ่ะเลียอย่างเดียวเลียแต่สะดือเลียอย่างเดียวนั่นเลยครับผมมันทำให้สะดืออักเสบนะครับ สิ่งที่ผมทำนะครับผมทำทุกตัวเลย ก็คือเอากรรไกรนะครับชุบแอลกอฮอล์นะครับผมล้างแอลกอฮอล์นั่นแหละมาตัดตรง สะดือของเขาเลยปุ๊บ คือให้เหลือประมาณนี้ หลังจากที่เราตัดนะครับเราก็ใช้แอลกอฮอล์นะครับผมล้างแต่อย่าไปจับนะครับผมใช้สเปรย์นะฉีด ใช้สเปรย์ฉีดเอาเป็นแอลกอฮอล์แล้วก็เบตาดีนพ่นเหมือนกันครับผมตัวยาที่ผมใช้หลังจากที่ผม ตัดตรงปลายสะดือเขานะครับก็คือแอลกอฮอล์เบตาดีนแล้วก็ยาม่วงแค่นี้เลยครับ ไม่ต้องไปจับสะดือเขานะครับก็ใช้สเปรย์นี่แหละพ่นเอาแค่นั้นเลยครับนี่ไหมน่ารักไหม การดูแลก็ไม่มีอะไรยากนะครับหลังจากที่ลูกวัวเราได้4 เดือนครับควรฉีดปากเท้าเปื่อยให้ด้วยนะครับแล้วก็ลัมปีด้วยนะ นี่ควรฉีดป้องกันไว้เลยนะครับอย่าไปละเลยเขานะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราฉีดวัคซีนไปเข็มหนึ่งแล้วนะครับผมช่วงเขา4 เดือนก็ต้องมีการกระตุ้นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยยาวไปเลยนะครับก็ต้องมีการกระตุ้นด้วยก็ถามคุณหมอได้นะครับว่าควรกระตุ้นตอนไหนนะครับคือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคนะครับไม่ได้ป้องกันแค่วัวเรานะครับแต่เป็นการป้องกันคอกวัวคนอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าวัวเราเป็นมันอาจจะไปติดคอกอื่นได้ใช่ไหมครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ส่วนบางคนนะครับบอกว่าแม่วัวคลอดลูกมาไม่มีนมเลยอาจจะเพราะแม่วัวไม่สมบูรณ์นะครับผม เลี้ยงวัวไม่ดีไม่ได้ใส่ใจเขานะครับคือปกติเขาก็จะล้มอยู่แล้วนะครับหลังจากที่เขาคลอดลูกออกมาเขาจะมีนมที่ไหนให้ลูกเขากินล่ะครับถูกต้องไหม แต่ถ้าแม่วัวสมบูรณ์ครับน้ำนมดีแบบนี้ ลูกวัวก็จะแข็งแรงครับ ตามนั้นนะครับผม คือทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของเรานะครับ กรรมก็คือการกระทำนี่แหละ ถ้าเราใส่ใจเขา เราก็จะมีผลผลิตที่ดี